โอเคครับ เดี๋ยวน้องโกกีนิดนึง ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่เคียงข้างบอสมา
นางเอกคนแรก นางเอกคนแรกขอเชิญค่ะ
น้องโกกีมาแล้วฮะ
นางเอกคนแรกของค่าย เชิญค่ะ
ยิงคำถามให้หน่อยค่ะ
อ่ะตลอด1 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มต้นเนาะเริ่มต้นที่มากัน2 คน และอีกไม่กี่คนที่ตามมาจนถึงวันนี้ภาพที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าตรงเนี้ยวันนี้โกกิรู้สึกยังไงบ้าง
เออ มัน รู้สึกว่ามันเกิน ความคาดหมายอะค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเราไม่คิดว่าจะมีวันนี้ตรงนี้ ไม่คิดว่าทุกคนจะอยู่ด้วยกันตรงนี้ด้วยซ้ำมันเยอะก่อนที่คิดเลย เพราะว่าตอนแรกที่เรามาอยู่ขอนแก่นคือเราเช่าโรงแรมเนาะ <laughs> จะร้องไห้ เราเช่าโรงแรมกันแบบเปลี่ยนคืนหนึ่งคืนคือแบบคือเปลี่ยนโรงแรมคือ คืนนี้นอนที่นี่เสร็จแล้วพรุ่งนี้จะไปนอนที่ไหนไม่รู้แบบอย่างเงี้ยมันวนลูปอย่างเงี้ยประมาณ1
คืนต่อคืน
เดือนแล้วทีเนี้ยแบบก็เลยแบบขอบคุณคุณครูชินจังนะคะ ที่ช่วย พี่บิ๊กแบบหาแบบ คือแกก็พยายามช่วยหาแหละว่าจะทำอะไรดีอะไรเงี้ยแบบมันช่วยกันคิดอะไรอย่างเงี้ยแบบ สุดท้ายแล้วปุ๊บแม่แอนแม่คิงพี่บ่าวเจ๊ติ๊ก เจ๊เพนอะไรเงี้ยกับแบบทุกๆคนแบบช่วยกันแบบ คือเหมือนบอสจะทำอะไรอ่ะทุกคนพร้อมทำ support เสมอ แต่โกกิก็เชื่อเสมอว่าคนเราค่ะ ถ้ามีความคิดที่ดีตั้งใจดี ทำแต่สิ่งดีๆค่ะ สิ่งที่ดีมันก็จะตามมา เชื่อว่า FC ทุกคนคงจะมองเห็นตรงนั้นว่าเราแบบมีความตั้งใจจริงที่จะทำตรงนี้นะคะ
สัมผัสได้
ก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาถึงตรงวันนี้ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ เขาเรียกว่าอะไร ประคับประคองสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ค่ะ ให้ไปได้ไกล โตเกียวมิวสิกอาจจะเป็นแค่หนึ่งอีกบันไดอีกหนึ่งขั้น แต่เราไม่รู้ว่าหลายๆคนที่อยู่ตรงนี้อาจจะเติบโตต่อยอดให้ค่ายของเราไปได้ไกลกว่านี้อีกก็อาจจะเป็นได้นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะทุกคนที่ ฝากความหวังไว้กับโตเกียวมิวสิคแล้วก็โตเกียวมิวสิคเองก็มีความคาดหวังว่าทุกๆคนจะพาโตเกียวมิวสิคให้ไปได้ไกลมากกว่านี้ค่ะ
สัวสัว
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะขอขอบคุณทุกคนนะคะเสียงปรบมือให้กับตัวเองทุกๆคนเลยนะ